สถานการณ์ของอิสราเอลเนี่ยทุกคนน่าจะทราบดีแล้วนะครับว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดมาจากอะไร โดยชื่อที่ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นต้นกำเนิดนะครับของประเทศอิสราเอลถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการช่วยให้อิสราเอลเนี่ยมีชาติเกิดขึ้นมานั่นคือตระกูลรอธส์ไชลด์ อ่ะพูดง่ายๆนะครับสรุปแล้วก็คือตระกูลรอธส์ไชลด์เนี่ยเขาเป็นตระกูลรวยมากรวยแบบรวยสุดๆปล่อยกู้ให้รัฐบาลนู้นรัฐบาลนี้ปล่อยกู้ให้ต่างประเทศนะครับโดยที่ประเทศที่สนับสนุนอิสราเอลณตอนนี้อยู่ก็ส่วนมากก็จะเป็นประเทศที่ทางตระกูลรอธส์ไชลด์เนี่ยให้เงินสนับสนุนซะส่วนใหญ่ ซึ่งจริงๆตระกูลรอธส์ไชลด์เนี่ยเขาก็เติบโตมาจากการตั้งธนาคารนะครับแล้วก็ให้ลูกชายเขาเนี่ยไปตั้งธนาคารในห้ามหานครใหญ่ๆนะครับในช่วงยุคแรกได้แก่ลอนดอนปารีสแฟรงก์เฟิร์ตครับเวียนนาแล้วก็นาโปลี ตระกูลมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกณขณะนั้นและณขณะนี้ก็ยังร่ำรวยอยู่นะครับแต่ก็ไม่มีการเปิดเผยทรัพย์สินใดๆว่าตกลงแล้วเนี่ยตระกูลรอธส์ไชลด์เนี่ยมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่กันแน่ อิสราเอลตอนตั้งประเทศใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรเงินทองที่ได้มาก็เกิดจากการบริจาคของกลุ่มชาวยิวที่เรียกว่าร่ำรวยนะครับแล้วก็บริจาคเงินให้ โดยก็ต้องบอกกันนะครับว่าเนื่องจากประเทศเนี่ยอยู่ท่ามกลางการรบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการทางทหารของอิสราเอลเนี่ยแข็งแรงมากครับ ด้วยจุดเริ่มต้นของการมีประเทศอิสราเอลเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่อังกฤษและโดยตระกูลรอธส์ไชลด์เนี่ยเขาก็เรียกว่าไปล็อบบี้นะครับให้ทางอังกฤษเนี่ย เปิดสัญญาเรื่องของการให้ยิวเนี่ยไปตั้งถิ่นฐานได้ณดินแดนตรงนั้น โดยส่งไม้ต่อให้ ยู เอ็น นะครับรอธส์ไชลด์ก็เช่นเดียวกันครับล็อบบี้สู้ตายจนเกิดมาเป็นประเทศอิสราเอล โดยหลายคนก็ถามนะครับว่า รอธส์ไชลด์เนี่ยทำไมถึงต้องไปอยู่เบื้องหลังของสงครามต้องบอกว่าพอรวยมากๆนะครับเขาก็สามารถปิดเปิดสวิตช์ได้เลยอย่างรอบนึงเนี่ยรอธส์ไชลด์เนี่ยสนับสนุนนะครับเงินให้กับอังกฤษเนี่ยเขาไปรบกับทางฝรั่งเศส ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวรอธส์ไชลด์เองเนี่ยหลายคนก็จับตาดูว่าเอ๊ะแนวโน้มการลงทุนของกลุ่มตระกูลนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร การที่รอธส์ไชลด์เนี่ยเขาไปสนับสนุนเงินให้ทางอังกฤษเนี่ยไปรบกับทางฝรั่งเศสมีอยู่รอบนึงก็คือขายหุ้น ในฝั่งของอังกฤษเนี่ยออกจนเกือบเกลี้ยงพอร์ตเลยครับทำให้คนเนี่ยแห่ขายตาม จากนั้นเนี่ยทางรอธส์ไชลด์เข้าไปช้อนซื้อครับพอรู้ว่าอังกฤษเนี่ยรบชนะฝรั่งเศส ก็ถือว่าเป็นการจกตาคน ล็อตใหญ่แต่นั่นก็คือการสร้างกำไรมหาศาลครับให้กับทางกลุ่มรอธส์ไชลด์เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่รอธส์ไชลด์เนี่ยตระกูลนี้จะไปอยู่เบื้องหลังของการทำสงครามต่างๆอย่างที่บอกครับว่าทุกครั้งเวลามีสถานการณ์ความไม่สงบหรือสงครามเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินต่างๆเนี่ยก็มีผลครับทำให้กลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยรวยขึ้น ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าจะมีการลอยตัวค่าเงินบาทเนี่ยจากยี่สิบห้าบาทปิวลอยขึ้นไปถึงสี่สิบบาทแต่ถ้าใครรู้ก่อนเนี่ยก็ไปซื้อดอลลาร์มาเก็บไว้ก็ feel เนี้ยแหละครับ feel ตระกูลรอธส์ไชลด์อารมณ์นั้นเลย และวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับที่ประเทศไทยต้องใช้เงินอุดไปนะครับกับ กองทุนน่ะไปกว่าล้านล้านนะปัจจุบันยังใช้หนี้ไม่หมดซึ่งคนเขาก็เมาส์กันนะครับว่าไอ้กลุ่มตระกูลรอธส์ไชลด์เนี่ยก็ แอบอยู่เบื้องหลังวิกฤตต้มยำกุ้งของประเทศไทยด้วย